สวัสดีครับ มาดูนะครับ อาการนะครับแพรต่อจอนะครับ คือเส้นนี้ แพรอาการแพรต่อจอเสียนะครับของอ่า Mi เก้า T Pro นะครับ รุ่นนี้นะครับ แต่ว่าเครื่องนั้นโดนน้ำมานะครับ ผมทำการ ต่อลายจอตรงนี้นิดนึงนะครับ มาดูนะครับว่าอาการเป็นอย่างไรนะครับสำหรับเครื่องที่อาการแพรจอจอเสียนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ จะมีไฟกระพริบกระพริบอยู่ด้านบนนะครับ
ไอไอเฮ็ดให้
ประตูข้างนอก
ไอไอ
เปิดติดแล้วนะฮะสังเกตตรงนี้
ครับ
จะจะมีไฟนะครับ เปิดไม่ขึ้นอะไรนะครับ แต่ว่าจะให้เราสังเกตตรงแถบบริเวณนี้นะครับ จะมีไฟกระพริบกระพริบ จะรอแป๊บนึงนะครับ มันกำลังบูตมีอยู่นะครับ
มันมีตัวช็อตเหรอเอ็ม
จะ
ต้องเดิมแต่เราลอง
เดี๋ยวผมลองแพ้
เลือกได้สีตาเขาบาง
ตัวแพรใหม่ให้ดู
น้องจัดการให้บ่แล้ว
อาการนี้จอไม่ได้เสียนะครับ
ให้น้องป้อน
ให้สังเกตแนวทางการสังเกตนะ
ให้น้องป้อนมาค่ะ
สังเกตแบบนี้นะ
ให้น้องป้อนไป
ขนาดเลยบ่
เอาสมัยคบกับผัวแรกๆก็ป้อนเขาป้อนน้ำไปเลย
เออ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวคนจะให้ป้อนมาแล้ว
จากนั้นมามาดูนะครับ
โอ้ยปาร์ตี้บ้านนี้
ฮัลโหลค่ะ
แน่นเหรอ
ใส่แพรใหม่เข้าไปนะ
ค่ะสักครู่นะคะเดี๋ยวโทรกลับไปแจ้งนะคะ
อันนี้คือแพรใหม่นะครับแพรใหม่แพรใหม่ อ่ะ แพรใหม่นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ดูนะครับ จอ
ที่เขาทิ้งเธอไป
มาแล้วนะครับ
ชาร์จเป็นเปอร์เซ็นต์
ประมาณนี้นะครับ แพรเสียนะครับ ไฟวิบๆอยู่ด้านบนนะครับ ให้เราสังเกตนะครับ จอไม่แตกนะครับ แพรเสียนะครับ ขอบคุณครับ